สวัสดีครับทุกคนในเราก็อยู่กับช่อง Sumet IT นะผมวันนี้ผมมีมือถือราคาประหยัดจากทางแบรนด์ realme มาแนะนำนะผมนั่นก็คือ realme C ห้าสิบห้า นะครับผมนะสเปคเขาจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมเนาะสเปคของหน้าจอนะผมให้ความใหญ่อยู่ที่ หกจุดเจ็ดสอง นิ้วนะครับผมเนาะแล้วก็อัตรา refresh rate ให้สูงสุดถึง เก้าสิบ Hz เลยนะทุกคนเออเป็นหน้าจอที่น่าสนใจตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ราคาก็ราคาประหยัดด้วย ลองต่อกับสเปคของกล้องนะผมเนาะกล้องหลังก็หลังคู่นะผมมีเลนส์หลักอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็เลนส์ Depth อีก สอง ล้านพิกเซลนะทุกคน แล้วก็สเปคของกล้องหน้านะครับผมเนาะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ มีทั้งหมดถ่ายภาพตอนกลางคืน โอ้โหแบบถ่ายเหมือนถ่ายเป็นตอนกลางวันได้เลยนะหมดนี้คือ คุ้มมากเลยนะส่วนนี้ ส่วนสเปคของทางด้านของ ซี พี ยู ก็ใช้เป็นของ MediaTek Helio G แปดสิบแปด นะครับผมคือเป็น ซี พี ยู ที่ก็ยังแรงพอใช้ได้อยู่นะทุกคน ส่วนแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์เลยนะทุกคนเออ ใน rate ราคานี้ก็มีไม่เยอะนะครับผมเนาะเพราะเออบางตัวก็ตัดออกไปเพราะเราเน้นสเปคไปแล้วแล้วเขาก็ตัด ตัดของแถมต่างๆไปแต่ตัวนี้ก็ยังมีมาให้นะทุกคนเออ จับถ้าใครสนใจก็ลองไปจับซื้อจับใช้กันได้นะครับผมเนาะราคาก็ราคาประหยัดแล้วนะครับผมเนาะลดลงมามากด้วยนะทุกคนเออแถม Android เป็น Android 13 แล้วนะทุกคนเออส่วนว่าเป็น ซี พี ยู ที่พอแรงอยู่แต่ตอนนี้เราก็ใช้งานได้สบายๆสำหรับพวกอาสายพวกดูคอนเทนต์ต่างๆเกมเล่นไม่ต้องเล่นมากก็จัดได้เลยทุกคนคือแบตเตอรี่นะ อึดมากๆนะแล้วก็ชาร์จไวด้วยนะครับผมเนาะเขาเคลมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในแค่ สามสิบ นาทีก็คือว่าเร็วพอตัวนะทุกคนเนาะ อ๋อแล้วก็ตอนนี้นะตัว RAM แปด Storage สองร้อยห้าสิบหก ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมเนาะเออลองไปจับซื้อจับใช้กันได้นะครับผมเนาะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมทุกคนวันนี้ก็มาคลิปสั้นๆเนาะพอดีก็ไม่มีอะไรมากไงก็เลยเอาคลิปสั้นไปก็แล้วกันเนาะวันนี้เนาะเดี๋ยว วันนี้ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะผมเนาะหากผมพูดผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วผมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมเนาะหากมีมือถือหรือว่าข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆที่น่าสนใจหรือว่าอะไรต่างๆก็ผมจะมีการมาพูดแล้วก็มาบอกทุกคนเหมือนเดิมนะผมเนาะ ว่าอ่าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมเนาะบ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะครับ